แล้วโจรคนนี้ก็กลับเนื้อกลับตัวจริงๆ แล้วกลับมารับใช้หลวงพ่อพรหมที่วัดช่องแค คนเราเป็นโจรนะฮะ ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในกมลสันดานเนี่ย ได้รับ การขัดเกลาดีๆเนี่ย เขาจะกลับมาเป็นคนดี และเป็นคนดีที่น่ากราบไหว้จริงๆ สวัสดีครับ พบกับ นิตยสารแม่นาค ออนไลน์นะครับ ในช่องของเจ้าพระยาแชนแนล เล่มใหม่ของนิตยสารแม่นาคนะครับ ฝากด้วยนะฮะ ฝากด้วย พบที่แผงหนังสือข้างบ้าน เมตตาอุดหนุน 40 บาทนะครับ 40 บาท ฉบับหน้าเนี่ยฮะ ผมสั่งเพิ่ม เนื้อหาเข้าไปอีก จะพยายามทำให้ในหนังสือแม่นาคเนี่ยมีสกู๊ปเด็ดๆนะฮะ ไม่ต่ำกว่า 40 สกู๊ป ในราคา 40 บาท เท่ากับว่า 1 สกู๊ปของท่าน ที่ลงในแม่นาค 1 บาทนะครับ อาจารย์ฆราวาสที่ลงในแม่นาค ผมคัดสรรแล้วว่าเป็นของจริงนะครับ สำหรับ เนื้อหาสาระที่เพิ่ม สกู๊ปที่เพิ่มเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายเยอะฮะ แต่เพื่อคำว่าคุณภาพ ผมยินดีนะครับ ยินดีที่จะตอบแทนท่านผู้มีอุปการะคุณ ซึ่งถือว่ามีบุญคุณมากๆเลยกับทีมงานพวกเรา อะไรก็ตามทำได้ ผมจะ ทำอย่างสุดความสามารถนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่ 28 มกราคมนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์สุพจน์ หรือพ่อครูสุพจน์ ฤชา อาจารย์สุพจน์หรือพ่อครูสุพจน์เนี่ยผมถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาส ที่เป็นสายมูตัวจริงนะครับ วันนั้นเราจะได้พบกับอาจารย์ฆราวาสท่านใหม่ 7 โมงเช้าฮะ ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ หลังจากนั้นประมาณ 10 โมงหรือ 11 โมงเนี่ย ก็มีการเลี้ยงนะฮะ ท่านก็จัดอาหารต้อนรับ คนที่กลับ จะไปงานคล้ายวันเกิดของท่าน ผมอยากให้เพื่อนๆสายบุญสายมูเนี่ย ไปฝากตัวกับอาจารย์ฆราวาสท่านนี้ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นของจริงนะครับ กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจครับอาจารย์ท่านนี้ อาจารย์สุพจน์ท่านมีชื่อเสียงในต่างประเทศ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ย รู้ว่าอาจารย์สุพจน์เดินทางไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากท่านมีโรคหัวใจนะฮะ ลูกศิษย์เดินทางจากต่างประเทศมา กราบท่านมาขอให้ท่านทำพิธี มาบูชาวัตถุมงคล วัตถุมงคลของท่านอาจารย์สุพจน์นะครับ สามารถที่จะ พลิกชีวิตนักธุรกิจหลายๆคน ของชาวฮ่องกง ที่ถือว่ากำลังอยู่ในวิกฤต พลิกครับ ให้กลับฟื้นคืนขึ้นมา เป็นเรื่องสิ่งที่เหนือธรรมชาติจริงๆ อาจารย์คารวะทั่วไปเราจะได้ยินคำว่าทำได้ ทำได้ แต่ ท่านอาจารย์สุพจน์นี่ ทำให้เห็นแล้ว ว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเป็นนักธุรกิจ เป็นร้อยล้าน10 ล้านนะฮะ พลิกชีวิตให้ดีขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อ สายมูบอกเลยว่าไม่โง่นะครับ สายมูเนี่ยเขาเชื่อในสิ่งที่ วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ แต่เขาสามารถสัมผัสได้ เข้าใจตรงกันนะครับว่าวันที่ 28 นะครับ เป็นงานคล้ายวันเกิดพ่อครูสุพจน์นะครับ เราจะไปดูซิว่าวันนั้นนะพ่อครูสุพจน์ท่านจะมีอะไรก็ตามใหม่ๆนะฮะให้กับช่องเจ้าพระยาชาแนล โดยเฉพาะ วิชาที่ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้พ่อครูสุพจน์ก็คือวิชา การลงรัก การต่อเส้นวาสนา การลงรักการต่อเส้นวาสนาเนี่ยผมถือว่าเป็นวิชาโบราณนะฮะวิชาโบราณที่พวกมอญเขาใช้กันอยู่นะครับ วิชานี้ คนเราเนี่ยเส้นวาสนาของคนเราเนี่ยมันมีที่สิ้นสุดมีเริ่มต้นแล้วก็มีที่สิ้นสุด เมื่อไรก็ตามที่เส้นวาสนาสิ้นสุดเนี่ย เป็นอะไรที่ถือว่าเลวร้าย เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปนะฮะคราวหน้าเนี่ยไปสัมภาษณ์ ว่า ต้องเตรียมการอะไรบ้างแต่ขอบอกเลยว่า วิชานี้นะฮะชาวต่างประเทศนะให้ความเชื่อถือเป็นอันมากเลย อาจารย์ที่เป็นของจริงผมจะบอกเสมอว่า ให้ดูว่าอาจารย์ต่างลูกศิษย์คนต่างประเทศเนี่ยให้ความเชื่อถือขนาดไหนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ วันที่ 28 เอาละครับ คลิปนี้ ได้เวลาฮะเข้าวัดกัน วัดที่จะพาเพื่อนๆไปเนี่ยเป็นวัด ช่องแค ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ เมื่อเอ่ยชื่อถึงวัดช่องแคเนี่ยหลายคนคงรู้เลยว่าผมกำลังกล่าวถึงหลวงพ่อพรหมนะฮะถาวโร หลวงพ่อพรหมถาวโรนี่ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครสวรรค์ สมัยก่อนนะฮะตอนที่หลวงพ่อพรหมท่านเป็นหนุ่มนะฮะ ท่านมีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับพวกไสยเวทเนี่ยเวทมนต์คาถา ด้านเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ชายทั่วไปสมัยก่อนเขาเชื่อกันเขานับถือกันเขาอยากจะเรียนรู้กัน นั่นก็คือสรรพวิชาต่างๆ หลวงพ่อพรหมนั้นท่านเป็นพระที่ถือว่ามีเมตตา อาจารย์ที่หลวงพ่อพรหมท่านไป ขอฝากเนื้อฝากตัวแต่ละท่านเนี่ย อาจารย์ดำนะฮะ อาจารย์พ่วงนะฮะ หลายๆท่านเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในเวลานั้นและก็รับลูกศิษย์ยากมากๆแต่เมื่อหลวงพ่อพรหมท่านไปฝากเนื้อฝากตัว ปรากฏว่าอาจารย์ทุกท่านเมตตารับหลวงพ่อพรหมให้เป็นลูกศิษย์ และเมื่อหลวงพ่อพรหมท่านบวช ท่านก็เป็นพระที่ถือว่าใฝ่เรียนรู้ ที่ไหนก็ตาม บอกว่ามีพระเกจิดีท่านจะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แม้แต่อาจารย์ฆราวาส ท่านก็ยังฝากตัวเป็นลูกศิษย์ เป็นการแสดงให้เห็นว่า คนที่จะเป็นครูบาอาจารย์ของเรานั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพระ เป็นอาจารย์ฆราวาสก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า อาจารย์ฆราวาสเนี่ย ใครก็ตามที่ลูกศิษย์ยกย่องนะครับ ผมอยากจะให้รักษาความดีนี้ไว้ เรื่องผลประโยชน์ ทุกคนก็ต้องการ แต่ขอให้ต้องการพอสมควร ขอให้รู้ว่าลูกศิษย์ที่มาหาท่าน มากราบขอความเมตตาท่านนั้น เขาลำบากจริงๆ พิธีกรรมใดๆก็ตามถ้าเรียกค่าใช้จ่ายอย่าให้แพงนัก บางคนเนี่ยเขามาเนี่ยเขาเอาเศษตังค์เป็นค่ารถนะครับ เข้าใจไว้นิดนึงว่าเราให้เขาพ้นทุกข์ เมื่อไรก็ตามเขา อยู่รอดปลอดภัย เขาจะนึกถึงอาจารย์เป็นคนแรก แล้วเขาจะกลับมาตอบแทนบุญคุณของท่านนะครับเข้าใจตรงกัน หลวงพ่อพรหม ท่านก็ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆเมื่อมาถึงที่ ช่องแคนะครับ เกิดฝนตกหนักมากเลยวันนั้น ชาวบ้านรู้ว่าฝนตกขนาดนี้แน่นอนน้ำต้องท่วม ด้วยความเป็นห่วงพระธุดงค์รูปนี้ หลวงพ่อพรหม ชาวบ้านก็เตือนบอกว่าพระคุณเจ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนภายในถ้ำดีกว่าเพราะตรงนี้ไม่รอดแน่ แต่บนถ้ำนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีความลี้ลับ ยังไงหลวงพ่อพระคุณเจ้า ไปขอเขาก่อนนะ อย่าขึ้นไปโดยพลการ เมื่อหลวงพ่อพรหมขึ้นไป บน ภายในถ้ำ ท่านสัมผัสได้ทันทีว่าในถ้ำนี้มีสิ่งลี้ลับจริงๆท่านก็จึงอธิษฐานจิตบอกกล่าวบอกว่า อาตมาเนี่ยขอแค่มาหลบฝน หลังจากนั้นเมื่อฝนหายเดี๋ยว อาตมาก็จะไป อีกที่หนึ่งละ ขอพักแรม หลบภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเจ้าถ้ำซึ่งหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่ผมยืนยันว่ามีอยู่จริง เจ้าถ้ำได้มาบอกกับหลวงพ่อพรหมปรากฏร่างให้เห็นอันนี้หลวงพ่อพรหมได้เล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟัง และลูกศิษย์ของหลวงพ่อพรหมบังเอิญนะฮะรู้จักกับ ทีมงานของหนังสือแม่นาค หลวงพ่อพรหมท่านบอกว่า ได้มีโอกาสได้สนทนากับเจ้าถ้ำ เจ้าถ้ำบอกว่า หลวงพ่อพรหมท่านมีอดีตชาติอยู่ตรงบริเวณนี้ และบริเวณนี้ ต่อไปจะเป็นวัดที่ถือว่า เป็นที่พึ่งของชาวพุทธอย่างแท้จริง เมื่อหลวงพ่อพรหมท่านได้ยินเจ้าถ้ำพูดเช่นนั้น หลวงพ่อพรหมถามตัวเองว่าหรือว่าเราต้องมาอยู่ตรงนี้จริงๆแวบหนึ่งของความคิด หลวงพ่อพรหมท่าน กลับไปที่อยุธยา แล้วขายที่ฮะ ที่ทั้งหมดเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายที่ ท่านเอามาสร้างวัดช่องแค สมัยก่อนนั้นก็เป็นวัดเล็กๆนะฮะไม่ใหญ่โตเหมือนปัจจุบันนี้ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่สวยงาม ของตำบลตาคลี เมื่อเป็นวัดเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะมักเห็นก็คือพวกเด็กๆเนี่ย จะมาบอกหลวงพ่อขอตังกินหนมหน่อยหลวงพ่อขอตังกินหนมหน่อย หลวงพ่อพรหมท่านเป็นพระบ้านๆท่านจะเอาเงินที่ไหนมาใช่ไหม ท่านก็บอกลูกศิษย์บอกเด็กๆบอกว่าเอาอย่างนี้สิ ถ้าอยากจะมีเงิน เดี๋ยว หลวงพ่อจะสอนให้พวกเองนะเล่นโขนเอาไหม เด็กพวกนั้นก็แปลกใจว่าเล่นโขนได้ตังค์เหรอ หลวงพ่อพรหมก็บอกว่า ได้สิหลวงพ่อไม่หลอกหรอก จากนั้นท่านก็จับเด็กพวกนี้ฝึกโขน ประมาณ20กว่าคนนะครับในหมู่บ้านน่ะ เด็กทุกคนเป็นโขนหมด และเมื่อมีงานศพ เจ้าภาพเนี่ย ต่างวัดนะครับ จะติดต่อให้ โขนของหลวงพ่อพรหมเนี่ย เด็กวัดชุดนี้ไปแสดง เด็กมีเงินใช้ มีเงินกินขนม มีเงินไปโรงเรียน มีเงินซื้อเสื้อผ้า มีเงินให้พ่อแม่เก็บ เป็นการพลิกชีวิตเด็กต่างจังหวัด ด้วยเหตุนี้ หลวงพ่อพรหมจึงเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านและเด็กๆภายในบริเวณวัดช่องแค ท่านเป็นพระเกจิที่น่ากราบไหว้นะครับหลวงพ่อพรหมเนี่ย หลวงพ่อพรหมท่านมรณภาพวันที่30เดือนมีนามกราคมอีกไม่กี่วันนี้ฮะตรงกับวันมรณภาพของท่าน ท่านมรณภาพเมื่อวันที่30มกราคมพ.ศ. 2518 สิริอายุ90เป็นพรรษาที่70ก็ถือว่าท่านเป็นพระที่อายุยืนมาก แต่เหตุที่มีอัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือ เมื่อท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย ยืนยันนะครับว่าไม่มีการฉีดยากันเน่าด้วย เป็นเรื่องของความมหัศจรรย์นะครับว่า เทพเทวดาเนี่ยรักษา สังขารของท่านไม่ให้เน่าไม่เปื่อย ช่วงหนึ่งที่ผมไปทำข่าวหลายสิบปีมาแล้วประมาณ20ปีมาแล้วเนี่ย โลงของ หลวงพ่อพรหมเนี่ยเตี้ยๆนะที่ใส่อธิสรีระสังขารท่านเนี่ยมันเตี้ยๆเห็นนะเห็นเล็บ งอกเห็นผมงอกนะครับเห็นสรีระสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ปัจจุบันนี้ทางวัดก็ยกขึ้นสูงนะฮะสูง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆหากไปนะหากไป เห็นหัวโขนที่ตั้งอยู่นะครับ อธิษฐานกับหลวงพ่อพรหมบอกว่าถ้าหากว่าสิ่งที่ ลูก ปรารถนาแล้วพ่อเมตตาประทานเนี่ยลูกจะเอาหัวโขนมาถวายนะครับ หัวโขนดูๆแล้วอันนึงประมาณพันขึ้นนะพันขึ้น แต่สิ่งหนึ่งซึ่งถือว่าสามารถที่จะ อธิษฐานจิตแล้วก็ถวายหลวงพ่อพรหมได้ทันทีคือ ลิโพวิตันดีใจยังสู้ชู2นิ้วนั่นแหละครับ ขวดหนึ่ง10กว่าบาทไม่แน่ใจนะฮะ หลวงพ่อพรหมท่านโปรดปรานลิโพนะครับ บอกท่านไปว่าลูกมีเงินเท่านี้ ยังไงหลวงพ่อเมตตา ขอโชคลาภขอโชคลาภใหญ่ไปเลยนะฮะ ขอไปเลยว่าแม้สิ่งนั้นจะเกินกรรมลูกเกินกรรมตัวเอง ขอให้ พ่อเมตตาประทานให้และ ทุกขลาภจงอย่าย้อนกลับมาบังเกิด ต้องบอกนะครับว่าทุกขลาภอย่าย้อนกลับมาบังเกิดกับตัวลูก เพราะอะไรครับ คนที่ได้สิ่งที่เกินกรรมตัวเองทุกคนเจอทุกขลาภ เพราะฉะนั้นต้องบอก เมื่อเราไปเนี่ยแนะนำ มันจะมี เดินลอด ที่เขาทำไว้ทางวัด คือ สรีระสังขารหลวงพ่อพรหมนะฮะ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยของท่านนะเดินลอดไป แล้วสิ่งที่ อวมงคล คุณไสยมนต์ดำชั่วร้ายเนี่ย จะหมดไปเมื่อเรา ลอดสรีระสังขารของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพรหม สุดยอดพระเกจิ ของวัดช่องแคนะครับ สำหรับด้านหลังของวัดช่องแคเนี่ย จะมีพระนอน พระพุทธไสยญาติที่หลายคนเชื่อกันว่าเป็นพระนอนของวันอังคาร จริงๆแล้วไม่ใช่ครับวันไหนก็กราบได้นะฮะพระนอนคุณเกิดวันไหนคุณจะไหว้ วันอื่นก็กราบได้ไม่ใช่ว่า คุณเกิดวันเสาร์ห้ามไหว้พระนอนไม่ใช่ คนวันอังคารไหว้คนเกิดวันพระนอนพระ บางนาคปกได้วันเสาร์ คนวันเสาร์ไหว้พระนอน ที่บอกว่าเป็นพระของคนเกิดวันอังคารได้ไอ้สิ่งอย่างนี้เป็นสิ่งที่สมมุติกันขึ้นมาภายหลังนี่เอง นะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า พระเกจิในอดีตนะฮะที่มีชื่อเสียงนอกจาก ทาง ของนครสวรรค์แล้วเนี่ยนะครับนอกจากหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยเป็นพระเกจิที่ถือว่า สุดยอดสุดยอดนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นมีเรื่องเล่ากันนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปล้อมจับคนร้ายที่ปล้นทองของชาวบ้าน เมื่อ เรียกว่าระยะที่เรียกว่าจนตรอกแล้ว โจรก็หันมายิง นายตำรวจที่ท่านนี้นะฮะนายตำรวจท่านนี้ เป็นอดีตของบอกได้เลยว่า เป็นตำรวจมือปราบระดับอธิบดีนะฮะ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่าน กระสุนปืนเนี่ยเสียงดังไอ้นกสับ ไปยังลูกปืนเนี่ยแชะแชะแชะ ยิงไม่ออก นายตำรวจท่านนี้ยิงสวนทันทีครับ แชะเหมือนกัน แชะเหมือนกันไม่ออก ท่านก็ถาม มึงมีอะไรดี คนร้ายบอก ผมมีเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ในตำรวจท่านนี้บอกอ้าว มึงกับกูนี่ศิษย์อาจารย์เดียวกัน แล้วนายตำรวจท่านนี้ก็สอน อย่าหากินแบบนี้ เพราะจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนให้ทำมาหากินอย่างสุจริต แม้เงินจะได้น้อย ก็อย่าทำวิธีนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อน และด้วยความที่เป็นศิษย์ อาจารย์เดียวกันคือหลวงพ่อพรหม นายตำรวจท่านนี้ ให้โอกาส โจรที่ปล้นทองนะครับหลังจากที่เอาทองมาคืนเจ้าทรัพย์แล้วให้กลับเนื้อกลับตัว แล้วโจรคนนี้ก็กลับเนื้อกลับตัวจริงๆ แล้วกลับมารับใช้หลวงพ่อพรหมที่วัดช่องแค คนเราเป็นโจรนะฮะ ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในกมลสันดานเนี่ย ได้รับ การขัดเกลาดีๆเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นคนดี และเป็นคนดีที่น่ากราบไหว้จริงๆ ถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิต เอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับ วันที่ 28 นะครับมกราคม 2567 วันอาทิตย์ เป็นงานคล้ายวันเกิดของพ่อครูสุพจน์ ฤชานะครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ หนึ่งเดียวในบางลาดย่านะครับไอ้บางหญ้าแพรกนะฮะขอโทษไม่ใช่บางลาดย่า มันมีสคริปต์ไม่มีสคริปต์ว่ากันสดๆก็เลยผิดนะหนึ่งเดียวในบางหญ้าแพรกนะครับ แล้วก็บริเวณวัด บางหญ้าแพรกนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู มีโอกาสก็ไปกราบไหว้ หลวงพ่อพรหมที่วัดช่องแคกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้แฟนแม่นาคได้ไปสัมผัสอาจารย์คารวะท่านนี้ท่านเป็นอาจารย์คารวะที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจจริงๆคือ ท่านพ่อสุพจน์นะฮะอาจารย์สุพจน์ลือชาเนี่ย ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กราบขอบพระคุณครับ